สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คลิปที่เป็นไวรัลดังๆในโลกโซเชียล ก็คือผลไม้พูดได้นะแต่ผลไม้พูดได้หรืออุปกรณ์พูดได้นะครับ ก็กำลังสนุกกันใหญ่ นี้ผมก็จะมาแนะนำผลไม้พูดได้ แต่ก็อาจจะแปลก เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ลองดูว่ามันจะแปลกและเพิ่มเติมตัวไหนบ้าง ลองมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราเข้า Google เนาะเข้า Gemini นะครับ เราจะใช้ Gemini ในการสร้างภาพก่อน นะครับ ที่จริงแล้วเราสามารถใช้ Grok สร้างวิดีโอได้เลยเนาะแต่นี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น step step ก็ได้เหมือนกันนะครับ พอเราเข้า Gemini เสร็จเข้าสู่ระบบเนาะ เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบด้วยตัวนี้ แล้วก็ ครูวัยเก๋า9นะครับ คลิกถัดไป โอเค แล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็น สร้างรูปภาพนะครับ เป็นสร้างรูปภาพ แล้วเราก็ไปเอา prompt มานะที่ผมเอา prompt มาแล้วนะครับ ผมจะทำเป็นรูปกล้วยเนาะ กล้วยน่ารักคล้ายมนุษย์ใส่หมวกแว่นตาตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอา prompt นี้ไปไว้ ที่ ได้วิดีโอนะครับ ที่ ปา copy เนาะ แล้วก็ไปที่ วางนะครับปึ๊บ นะตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนรูปภาพ ตรงนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นโปรก็ดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้ภาพออกมาดี มากกว่าคำว่ารวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วให้เรารอสักครู่ เดี๋ยวดูนะครับว่าภาพที่ Gemini สร้างออกมานั้น เนี่ย เดี๋ยวดูนะผมให้เขากล้วยน่ารักเหมือนมนุษย์เนาะใส่หมวกและแว่นตาดำแล้วก็มีเปลือกกล้วยคือปอกออกได้ด้วยนะครับปอก มาแล้วนะครับ มีใส่หมวก ตรงไหนหน้าหนาวตรงนี้หน้าหนาวแล้วก็มีกล้วยวางเราก็ดาวเก็บไว้ โอเค เราจะบอกให้เขาใส่หมวกแบบไหนก็ได้เนาะใส่แว่นตาดำเหมือนมนุษย์ไหม เหมือนมนุษย์เนาะ พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะครับ มีปากบนโอเคพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเปิดแท็บใหม่ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ในการสร้างวิดีโอนะครับคือตัว Grok เพราะว่าสามารถพูดภาษาไทยได้ นะครับ เราคลิก Grok เข้าไป สังเกตตรงนี้เราคลิกพอเข้ามาหน้านี้คลิกก่อน นะครับ งั้นจะมองไม่เห็นตัวเครื่องมือต่างๆ คลิก Log in with Google นะเลือกตัวเดิมเนาะ เมลเดิมนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้ว โอเค ก็จะมาสู่หน้านี้ มาดูเมนูข้างซ้ายมือนะครับ เมนูข้างซ้ายมือก็จะเป็นตัวนี้เลือก Imagine นะ มันจะไม่มีตัววิดีโอเนาะแต่เดี๋ยวเราสามารถมาเลือกตัวนี้ได้นะครับ ผมก็ คลิกตัวนี้นะเพื่อเลือกรูปภาพนะครับ เพื่อเลือกรูปภาพสังเกตเดี๋ยวตรงนี้นะ จะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆพอบางทีเราอัปโหลดไฟล์ปุ๊บ อัปโหลดรูปภาพปุ๊บมันจะทำวิดีโอให้เลยนะครับ แล้วก็มาเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็ Open เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ให้ภาพมาก่อนนะ ภาพมา คำว่า attach ก็คือการแนบไฟล์ ครับ <coughs> รอสักครู่มาละนะครับเห็นไหมเขาจะขึ้นเป็นอัตโนมัติถ้าเราบอกว่าไม่ต้อง เราก็คลิกตัวนี้ได้ถ้า auto generate video upload เขาจะอัปโหลดให้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะวาง prompt เราต้องปิดตัวนี้ก่อน นะครับ แล้วเราก็ไปเอา prompt ถ้าเราไม่ปิดเนี่ยเขาจะ generate วิดีโอให้อัตโนมัติ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับใจกับเราเนาะแต่ถ้าเรา นั่นไว้นี่เห็นไหมเขาก็ทำเหมือนกันนะ โอเค เขาก็ทำให้อัตโนมัติเหมือนกันนะปิดมีเสียงไหม มีเสียงด้วย ดาวน์โหลดไว้ก็แล้วกันนะครับดาวน์โหลดไว้กัน แต่ทีเนี้ยผมจะเอา prompt นี้ไปวางไว้ให้ ผมจะให้เขาพูดเป็นภาษาไทยด้วยว่ากินแล้วกินกล้วยแล้วมีประโยชน์มากขอบคุณนะ แต่ถ้าอัปโหลดอัตโนมัติเนี่ย มันจะไม่พูดนะมีท่าทางเขารู้เลยว่าจะต้องทำไงโอ้ AI สุดยอดนะแต่เดี๋ยวเราจะวาง prompt ไปรูปเราใช้นี้เนาะ ลองดูนะครับว่าจะแตกต่างกันยังไง ผสมไป ไม่ครับวิดีโอ รูปแรกบางทีรูปแรกนะครับเขาจะ gen วิดีโอให้อัตโนมัติเนาะ แต่อาจจะตรงกับเราก็ได้แต่หรือไม่ตรงก็ได้ แต่เราก็สามารถใส่ prompt ไปใหม่ได้ ให้เขา gen ให้เราใหม่ นะครับ อันนี้คือตัว Grok เดี๋ยวดูนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ปึ๊บ 99% เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวนี้ AI ถือว่าสุดยอดจริงๆเนาะ โอเค อ้าวมาแล้วนะครับมาแล้ว อุ้ย
กินกล้วยแล้วมีประโยชน์มาก ขอบคุณนะ
<laughs> กินกล้วยทั้งลูกเหรออ๋อ
กินกล้วยแล้วมีประโยชน์มากขอบคุณนะ
โอเค ไม่ได้หยิบตัวนี้นะถ้าเราเขียนบอกให้หยิบเนาะให้หยิบชิ้น นะครับเดี๋ยว
กินกล้วยแล้วมีประโยชน์มาก ขอบคุณนะ
โอเคเราก็ดาวน์โหลดไว้ก็ได้นะครับเอาไว้ใช้หลายๆแบบ นะเดี๋ยวถ้าเราช่วยเราลองบอกใหม่เนาะ ลอง copy ใหม่นะกัดอ้าปากเล็กๆกัดหยิบชิ้นกล้วยนะให้หยิบชิ้นกล้วยเนาะ หยิบชิ้นกล้วย ที่อยู่บนจานนะ ลองดูนะครับ เราลองเพิ่มนิดนึง แต่ที่ผมทำรูปแรกเนาะ ตอนที่ทำครั้งแรกนะครับเดี๋ยวดูครั้งแรกนะไม่ได้ใส่ตัวนี้เดี๋ยวดูตัวนี้ ไม่ใช่ ตัวนี้นะครับ กรอกวิดีโอ อันนี้ก็โอเคนะ
กินกล้วยแล้วมีประโยชน์มาก ขอบคุณนะ
โอเคเหมือนกันนะแต่แล้วเดี๋ยวถ้าเราจะบอกให้เขาหยิบชิ้นกล้วยจะทำไงเนาะ เดี๋ยวเราให้เขาหยิบชิ้นกล้วยสิ หยิบชิ้นกล้วยที่อยู่บนจานเนาะ เดี๋ยวเราบอกให้หยิบชิ้นกล้วย สีเหลือง อ๋อ อันนี้เราก๊อปอันใหม่เนาะเมื่อกี้เราลองเพิ่มเติมไปนะ ให้หยิบชิ้นกล้วยดีกว่า ปึ๊บเดี๋ยวเราบอกใหม่ ตอนบีไปลองดูอีกสักรูปนะ แต่เมื่อกี้ก็ใช้ได้นะแต่เราก็อยากจะลอง เจนให้ได้ดีที่สุดนะครับ เราไม่จำเป็นว่าโอ้พอละอะไรอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราดูนะครับ เนี่ยไปง่ายๆช้าๆสไตล์ครูวัยเก๋าอย่างนี้นะครับอย่าลืมติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับ จะได้มีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆมานำเสนอนะครับ ตอนนี้ 71% แล้วนะครับ เสร็จละ
กินกล้วยแล้วมีประโยชน์มาก
โอเค
ขอบคุณนะ
ก็ได้นะอันนี้เป็นนั่นที่เปลือกโอเค
กินกล้วยแล้วมีประโยชน์มาก ขอบคุณนะ กินกล้วยแล้วมีประโยชน์
โอเคนี่ได้เนาะได้เนาะ แล้วแต่เนาะเราจนกว่าเราจะพอใจนะครับ โอเคเป็นไงครับ ถ้าคลิปนี้ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูเนาะปรับเปลี่ยนจากกล้วยเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋าก็ด้วยนะครับสวัสดีครับ
มีประโยชน์มาก ขอบคุณนะ กินกล้วยแล้วมีประโยชน์มาก ขอบคุณนะ